แต่ดีตรงนี้มันทะลุได้อยู่นะ
แม่นแม่นทะลุ อีหลามาแล้วแม่นบ่
มาแล้วค่ะมาแล้ว
อีหลามาแล้วพี่น้อง
โอ้พี่กินแล้วโอนเลย
นี่เด้พ่อเอกพ่อเอก อีหลามาแล้ว หวัดดีคนสวย
เอ้า มองเห็นหนูนึกว่าไอ้พี่รจนา ว่าโทรหาพ่อเมื่อกี้ กินแล้วเหรอ
อย่างนั้นก็เดี๋ยวไปพ่อเท่านั้น
คะ
แต่อย่างนั้นก็เดี๋ยวไปพ่อหยุดเท่านั้นสองจักสองขวด พ่อเอกมาแล้วอีหลามาแล้วพี่น้อง
ปิ้งสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยังมีทายรูปแล้วนะ ไม่ได้เสร็จแล้ว ไม่ได้ทายน้ำเจ้าเลย พัดตัดปิ้งเลย
มั่วไล่สดบ่
ค่ะ
ไล่สดบ่
เขาบอกว่างานกำนันนก รอดอกพญาเป็นเรื่อง
บรรยากาศบรรยากาศ บรรยากาศในงานนี่เด้อพี่น้อง หน้าเวทีในงาน
เสียงดนตรีก็
แม่นจักเสียงหยังเป็นเสียงหยัง FC เพิ่นก็มาถ่ายอีหลา
ของกมาบอก จากไหนเนี่ย
พระเอกกระดันเลยพี่น้อง ธรรมดา บรรยากาศหน้างาน หน้างานในงานพี่น้อง สวัสดีค่ะ จ้า
แม่น้ำยื่นมาบ่เนี่ยแม่น้ำยื่นมาบ่
บ่รู้คือกันจ้า
เห็นเนาะ
สวัสดีค่ะ
ถ้าจุเทียนเพิ่นมาแล้วแล้วลูกสาวมา ไม่เห็นเลย
บรรยากาศหน้างานพี่น้อง มาซื้อบัตรเข้ามา อีหล่ามาแล้ว อีหล่ามาแล้ว
โทษนะคะ เดี๋ยวน้องขึ้นเวที
เต้นอยู่ทางพุลามอนอิงลูก ถ่ายรถบัสอันรถตู้ ถ่ายรถตู้แม่สุภาพ
หมอเต้นไอ้วัดนะ
ไอ้วัดอยู่ทางพุ่นเด้อลูกทางเวทีพุ่น เออเวทีคอนเสิร์ตพุ่น เออ แม่นไปนี่ลูกไปทางพี่ สิไปเวที
พี่หมอน อันนี้ข้างนอกนี่ของพี่หมอน ข้างในนั่นของน้อง ข้างในนั้นมีเงินด้วย พ่อมาหาแกมาฝากให้ สวัสดีครับ บ้านสีชมพูบ้านสีบดลนะครับ ครับ
ไปทางพี่ละนี่เลาะไปพี่
สวัสดีครับพี่น้องชัยภูมิ
สวัสดีค่ะเสียนนท์
ครับ
ชัยภูมิวันที่6
อีหล่าไปทางพี่อุ๋งอิง มันจังบ่ได้รอดเวทีแม่ลูกพี่ไปทาง
ครับ
พี่ พี่พี่พี่ไปพี่ นี่เป็น เอ้ยไม่สิล่ม
อย่าทำอย่างนั้น
จ๊ะเอ๋กันพอดีเลยบ่
หาหน่อย
ห่านอย่าพังเด้อห่าน
อาจัว อาจัวไอเอ็มวีบอก
อีหล่ามาแล้วพี่น้องอีหล่าฟ้าวมาถ่ายเอ็มวี พี่วัดศิวดล พระเอกวัดศิวดล
ฝากซิงเกิลให้กองอีกอ่ะ ว่าอันนี้บ้านอะไร